ในเมื่อเจ้าของที่ไม่อยากจุดไฟเจ้าของรถอดใจไม่ได้จัดผานสับหมกหกใบมาหนึ่งตัวครับผมเป็นของไฮเฮงหลีครับผมมาดูกันเจอใบอ้อยหนาๆจะไถได้ดีแค่ไหนจะไถได้ลึกแค่ไหนไปดูกันครับผม
มีพันนิดหน่อยครับ เพราะเนื่องจากว่า ใบอ้อยมันหนานะครับผมแต่ก็ใบมันยังไม่คมนะครับถ้าใบคมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม เสียงขาดนี่กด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 เลยแหละสำหรับพันสับหมก เฮ้ยกูถ่ายซ้ำเลยเหรอ อ๋อ ดู ไถได้ลึกมากครับ วงล่างเป็นดินสมองดิเพ่ ลงมาอีกรอบหนึ่งชิไม่จมบ่นี่ อู้ อู้ เร่งเครื่องแล้ว ว้า เจอหนาๆเป็นไง อุ้มครับ อุ้มไปแล้ว เนื่องจากว่า อันนี้มันหนาด้วยครับ ไปไหนแล้วลูกเพ่ อ้าว โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ พามาอยู่ภายในของ New Holland ที เอ็ม อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับกำลังอ่าทำการไถ โละป่าอ้อยนะครับผมมากับคู่ หาง สับหมกของ อ่า ไฮเฮงลีนะครับเพิ่งเอามาสดๆร้อนๆเลยครับผม บอกเลยว่าอากาศร้อนมากครับเมืองไทย นี่เรามาอยู่กับมุมคนขับเลยนะครับผมนั่งอยู่ตรงนี้เลยนั่งสองคนได้สบายครับ นี่ เป็นผานอ่าสับหมก ขับยากไหมลูกพี่
ไม่ยากเลย
มันทั้งหมดมันมีกี่เกียร์
ห้าเกียร์
ห้าเกียร์เหรอห้าเกียร์เดินหน้าห้าเกียร์ถอยหลังใช่ไหม อ๋อ ห้าเกียร์กี่แรงม้า ไม่รู้ <laughs> อากาศร้อนมากครับ เมืองไทยไม่ต้องห่วง อันนี้เขาโละโละทิ้งแล้วก็เขาจะปลูกอะไรบ้างไม่พี่อ้อย
น่าจะอ้อย
อ้อยเหมือนเดิม อันนี้พูดถึงว่าถ้าโละนี่ตัดกี่ตอถึงได้โละ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่เรามาดูมุมในรถเลย ปึ๊บ หวางแล้วครับ นี่ความลึก กำลังนี่เหลือๆนะครับลากผาสับหมก สำหรับ ที เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ขนาดวางขนาดนี้ยังลึกนะเนี่ย ลึกมากนะครับ ถ้าเจอดินอ่อนกว่านี้ผมว่ามีจำผ่านนะ ไถเกียร์สองนะครับ ไปเรื่อยๆรอบเครื่องพันห้า ถูกพลิกกบได้ดีมากครับผม แบบนี้ไม่ต้องจุดเลยนะครับผม ได้ผ่านนี้มา รอบนี้ไถได้ลึกมาก เจอดินอ่อนแล้ว อู้โดนตอเมื่อกี้ ทางไหนกว้างขวางมากครับนั่งสองคนได้สบายแอร์เย็นเฉียบ ไถเกียร์สอง มาครับหลังจากเรายืนไปนั่งอยู่ด้านบนเราไปดูด้านล่างกันบ้างครับผม นี่สับไปอย่างนี้เลย ลึกครับ เขาวางสุดเลยนะ แต่ประเด็นว่าเจอดินแข็ง ก็เลยลงได้ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับ นี่เป็นไง ถ้าตรงไหนอ่อนก็ลงได้ลึก ถ้าตรงไหนแข็งก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ ตัดขาดหมดครับสับหมกไม่ต้องห่วง อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ